Sample part of five axis High-Speed Machining ความงามของการตัดโลหะด้วย Jingdiao ชิ้นงาน cnc ที่ผ่านการขัดเงาเหมือนกระจก ชิ้นงานทดสอบการขัดเงาด้วยดอกกัดขนาดเล็ก การละเอียดต่อเนื่อง เจ็ด ชั่วโมงด้วยดอกบอล ซี พี เอ็น อาร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ขัดเงาต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ชั่วโมงด้วยดอก ซี พี ดี ขนาด อาร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร อัตราการสึกหรอของดอกกัดน้อยกว่า หนึ่ง ไมครอน ผิวงานละเอียดระดับ อาร์ เอ สิบห้า นาโนเมตร วัดด้วยเครื่อง ซี เอ็ม เอ็ม ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสี่ จุด ควบคุมความแม่นยำอยู่ในช่วงลบสิบเอ็ดถึงลบหกไมครอน ชิ้นงานทดสอบแม่พิมพ์หูฟังผิวกระจก ขัดเงาต่อเนื่อง สิบเก้า ชั่วโมงด้วยดอก พี ซี ดี ขนาด อาร์ หนึ่ง มิลลิเมตร ดอกกัดสึกหรอน้อยกว่า หนึ่ง ไมครอน ความหยาบผิว เอส เอ ยี่สิบ นาโนเมตรต่อจุดเดียว ผิวงาน หก จุดสม่ำเสมอ ความคลาดเคลื่อนน้อยสุด สิบ ไมครอน ชิ้นงานทดสอบแม่พิมพ์สวิตช์ผิวเงา ดอก พี ซี ดี ขนาด อาร์ สาม มิลลิเมตร กัดต่อเนื่องอย่างเสถียร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบหก นาที การสึกหรอของดอกเพียง ศูนย์จุดสาม ไมครอน ปริมาณเผื่อของชิ้นงานสม่ำเสมอ คลาดเคลื่อนสูงสุด สองจุดหนึ่ง ไมครอน ความหยาบผิว เอส เอ น้อยกว่า สิบ นาโนเมตร ชิ้นงานทดสอบแม่พิมพ์ผิวกระจกสำหรับ เอช ยู ดี การวัดปริมาณเผื่อบนเครื่องจักรขณะกัดงาน ดอก พี ซี ดี ขนาด อาร์ สาม มิลลิเมตร กัดละเอียดต่อเนื่อง แปดสิบ ชั่วโมง การสึกหรอของดอกกัดเพียง ศูนย์จุดหก ไมครอน ความหยาบผิว เอส เอ น้อยกว่า สิบ นาโนเมตร เอช วี น้อยกว่า สามสิบห้า นาโนเมตร ความเป็นคลื่นผิวต่ำกว่า ยี่สิบห้า นาโนเมตร ความแม่นยำรูปทรงผิว พี วี น้อยกว่า สิบ ไมครอน